สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้วันหยุดเนาะ เข้าครัวมาเนี่ย มาเยียะอันเมนูหื้อป้อแม่ปี้น้องกั๋นได้ดูกั๋นแหมแล้วนะเจ้า มาผ่อเลย นี่ วันนี้เฮาจะมาผัดกะหล่ำเจ้า ใส่ไข่เนาะ ใส่หมูเนี่ยนะ ใส่ไข่ ใส่หมูบด อันนี้ก็จะเป๋นหอมขาวหรือว่ากระเทียมเนาะ แล้วนี่เจ้า อันนี้จะใส่วุ้นเส้น วันนี้จะผัดแบบเด็กๆ นะเจ้า จะบ่มีพริกนะเจ้าเนาะ ไป ลองไปผ่อกั๋นเลย มา ขั้นตอนแรกก็จะใส่หอมขาวหรือกระเทียมตำของเฮาลงไปก่อน เอาไปโซ่กับน้ำมัน หื้อมันหอมๆ เนาะ นี่เจ้า กำนี้เฮาก็จะใส่หมู หมูบดเฮาลงไปเลย อ่ะ ใส่หมดเลย อ่ะ นี่นะ กลิ่นอันกระเทียมเนาะ ปะกับน้ำมันนี่มันตึงเหมาะแต๊ๆ เจ้า กลิ่นนี่มันตึงหอมขนาด นี่เจ้า หลังจากตี้เฮาคั่วหมูกับหอมนะเจ้า เฮาก็จะใส่ไข่เจ้าลงไปเลย อันนี้ทำเมนูแบบเด็กๆ อ่ะ ปรุงเครื่องลงไปเลย นี่ ซีอิ๊วขาว ผงอร่อยเจ้า อูมามิลงไป นะ ได้ตี้แล้วเจ้า ใส่กะหล่ำของเฮาลงไป กะหล่ำนี่เป๋นกะหล่ำปลอดสารเด้อนี่นะ ได้มาหนึ่งหัวเจ้า นี่เจ้า ผัดกะหล่ำเฮาเริ่มจะสุกแล้วเด้อ นี่ก็จะใส่ <coughs> น้ำมันหอยเจ้าลงไปเลย มา ขั้นตอนสุดท้ายใส่วุ้นเส้นของเฮาลงไปเลย โอ้ เอาละ เมนูเด็กๆ แต่ว่าลำเด้อ มาเสร็จละเจ้า ปิดแก๊สเลย ตักใส่จานเขาเลย อืมวุ้นเส้นนักๆนี่มันตึงเหมาะแต้ๆเลย นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะสำหรับเมนูผัดกะหล่ำนะเจ้าใส่ไข่ใส่หมูบดเนาะ นี่เจ้าวันนี้ได้หลายจานเลยนะเจ้าลองไปย่ากันพอเนอะสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า